อ้าว วิดีโอเกมนี้ประกอบด้วยแฟลชและสแกร์คนที่มีปัญหาสุขภาพไม่แนะนำให้เล่นเกมนี้ว่ะ เยสเซอร์ฟี่แคคแคกอะไรแคกเกมเมอร์นำเสนอ
อืม
บทที่หนึ่ง โอ้เสียงมัน ปึ้งเหมือนจะปึ้งเลยอะ ปึ้งไหมนี่เริ่มต้นใหม่อะไรวะ เฮ้ยอู้ตัง ว้าวอู้เดินโยกเลยเดินโยกตัง
ไอ้เหี้ย เริ่มต้นใหม่แบบนั้นเฮียกูเพิ่งโหลเข้ามาแต่ว่า
เอ้าใครใครอะโอ้ใครโทรหาฉันในเวลานี้น่ะ
โอ้เช็ด
แล้วกูต้องรับสายตรงไหนวะ
ทำไมกูเตี้ยจังกูเด็กน้อยใช่ไหมเนี่ย
กูต้องรับสายตรงไหนตัง
เออนั่นดิ
เอ้าเอาสวัสดีเอ้า
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรับของมันเองวะเออ ดูโคตรเตี้ยเลยวะ
ช่วยฉันด้วย เออเฮียเอ้ยทำไมกูมองเบลอร์อย่างวะภาพแบบมองไกลๆอ่ะอ๋อเดวิดตอบผมมาคุณโอเคไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยนอนได้ด้วย
ไม่นอนยังวะ แล้วไม่ตัวเราเตี้ยจังอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีเดินเข้าเตียงอยู่ดีก็นอนใช่ดิเหี้ยเราแม่งเด็กน้อยอะมันเตี้ยเหี้ยขนาดนั้น
อ๋อ บอกอะไรวะนั่น แล้วเราควรทำไงอู้ทำไมซับมึงเล็กจังวะ
อืม
การโทรจากโรงเรียน
ไซส์เล็กมากไม่รู้เรื่อง
โอ้ยบอกฉันต้องไปช่วยเขาอ่ะเขาเป็นเพื่อนของฉันโอ้โห ที่นี่แม่ง
ได้เวลาฮีโร่แล้ว
the best ว่ะเฮ้ยมองหาไฟฉายได้บ้างของคุณว่ะ อ๋อคือเราต้องออกใช่ไหมในนี้ไม่น่ามี นี่ไงออก
เออ
ทำไมกูมองใกล้ๆแล้วมันเบลอวะตัง อุ้ยนอนตังดูนอน
แบบ เหี้ย สัตว์แมน
แล้วทำไมทำไมตัวมึงเตี้ยจังวะ ดูดิเฮียเท่าเท่าเนี่ยดูดิ
ใช่มันโคตรเตี้ย
เท่าโซฟาเนี่ยอันนี้คือ
เออ ตัวแบบเตี้ย โคตรเตี้ยเลยมองมุมแล้วกูปวดหัวมากตอนเนี้ย
อุ้ยอุ้ย ตังกูเจอไฟฉายแล้ว
หัวเหี้ย
ไอ้ตังมาหยิบดิ
ยู เอฟ โอ
ได้หมดอะ
ละ ได้ได้นะ
เย้ดิมันไอ้นี่นี่หว่าอะไรอะ figure
ไอ้
อะไรอะไปที่โรงเรียน
ไอ้เหี้ยเลยแล้วแม่งเดินซ้ายเดินขวาแม่งเสือกหัวโยกซะด้วยไอ้เหี้ย
เออ
จะอ้วก
โอ้ยตังถ้ามึงเป็นอย่างนี้มึงจะไปที่โรงเรียนป่ะเวลาเนี่ย
เฮ้อเฮ้อใครจะไปวะไอ้เหี้ยมึงขนาดนี้สัตว์เพื่อนรักขนาดไหนมึงเอาเถอะ
กูกูออกมาแล้วว่ะ โอ้ยเฮียมึงดูทางดิเอ้ามือหายไปไหนเอ้า
แบบนั้นเหี้ยกูมาประตูกูไปเข้าห้องน้ำมา
อ๋อนี่ เอ้า นี่มึงฉีกกลางทางเลย
ไอ้เหี้ยก่อนออกจากบ้านต้องเข้าห้องน้ำกัน
เฮ้ยเฮียมืดดีว่ะ
บ้านมาอยู่เหี้ยในป่าวะเนี่ย
อุ้ย เชี่ย
อุ้ย
เชี่ยอะไรวะตังตะเกีย
รวดเร็วทันใจ
โอ้ my god อุ้ยชีมันคือใครน่ะ
ไอ้เหี้ย
จัมสแกร์เลย
ไอ้สัตว์รวดเร็วทันใจเหี้ย เปิดมาไม่ต้องทำเหี้ยจั๊มสแกร์ก่อนเลย
นี่ต้องเออต้องอย่างนี้ไม่ใช่แบบไอ้ ไอ้ไซเลนอะไรนั่น
เออ
อ้าวเราต้อง
ไอ้เหี้ยไม่ต้องบิ้วไม่ต้องเหี้ย
โคตรเหี้ย
เราเปิดมากูกรี๊ดอัดเลยเนี่ย
โอ้โห เนี่ยไม่มันไกลยังวะ
เออ
อันนี้คือโรงเรียนมันเหรอ
มันเดินเข้าป่าไปไกลไปไหม
เออ นี่คือมึงไม่มีจักรยานเลยเออ
เออ
เฮ้ยตัง
ยังวิ่งไปโรงเรียน
ถึงแล้ววะเฮ้ยเหมือนใครอยู่ข้างหน้าเลยวะอ๋อเป็นประตู
เฮ้ยยังไงอะไรอ่ะ เออ นั่นมันแท่งประตูตรงกลาง
โอ้โหอันนี้คือมึงต้องตื่นเวลาไหนรถไม่มีผ่านเลย
อี
อะไรอะนี่ไงโรงเรียนอะไรอะ
เขียนอะไรมาด้วย
โคนซาเลสมากอนซาเลสมาติเนสเหมือนสเปนมาเนี่ย
ชื่อโรงเรียนจริงเป็นไอ้เหี้ย
ค้นหาเดวิดว่ะโอ้โห
ไม่เดินทะลุ
แล้วโรงเรียนอย่างนี้
พุ่มด้วยด้วยเว้ย
ใช่เหรอ
เข้าโรงเรียนก่อนเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหตัง รอยตีนมีเลือดอะ
ไอ้เหี้ยรอยตีน ไอ้เหี้ยนี่เลือกคนเดียวนี่นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่เลือกมาติเนสนี่มาติเนสตายไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
nine one one, what's your emergency?
เฮ้ยนายวันวันว่ะ นายวันวันว่ะ
นี่ตำรวจ
อ้าวแล้วทำไมเราไม่พูดเฮียอะไรเลยวะเอ้า เอ้าตัดสายเลยเอ้า
เออ ใครโทรหาใครอ่ะ
มันเราเออเราเราโทรหา
เอ้า เสียงใครน่ะ
เอ้า
ไม่มันถามว่าเสียงใครน่ะ
ก็นายวันวันเนี่ย
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนโทรดิ
เอาเชียร์แล้วประตูมันอยู่ตรงนี้ทำไมอ๋อนี่ไง
ดิเออ
ว่าต้องการกุญแจว่ะ กุญแจเลย
เออ
ต้องไปห้องไหนเนี่ย นี่เหรอ
นี่ อย่า
อืม
ปักกัว ทำไม
ใช่เหรอเออไอ้เหี้ย
เออคือบันไดขึ้นมา พ่อไอ้เหี้ยกูไม่ต้องก้มด้วยซ้ำกูเตี้ยอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ว้าวว้าว
อันนี้อัน
ไงต่อ เออเว้ย
ไอ้เหี้ยกูเกลียดการเดินแล้วตัวเอียงตัวโยกมากเลยอะ โอ้โห โอ้โหเตียวกูปวดหัว
ในชีวิตสมจริงสมจริงไงตังเวลามึงวิ่งมึงก็โยกอย่างเงี้ยแหละตัว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แต่กูปวดหัวมาก โอ้โหห้องเรียนพวกยาวขนาดเนี้ยนั่งหลังสุดนี่กูไม่ต้องเรียนแล้ว
เออมันคือมันคืออะไรวะตังโอ้โหมีมีนี่ด้วยไอ้นั่นอ่ะของวิทย์อ่ะ
เออ เหี้ยตารางเคมี
โอ้ยเฮียมึงเรียนกี่คนวะเนี่ยไอ้สัตว์
เออ เนี่ยคือถ้ามึงนั่งอยู่ห้องมึงไม่ต้องเรียนแล้วมึงหลับเถอะ
เอออุ้ย เจอกุญแจว่ะ
ไม่โคตรไก่อะไรอ่ะอืมกุญแจ
เฮ้ย
ที่สุดมุมห้องไม่ต้องมีเหี้ยแน่เลยห้องทางเดินโคตรยาวขนาดนี้
เออ ไม่ใช่หรือต่างประเทศห้องเรียนเป็นอย่างงี้วะ
ว้าวโอ้โหโอ้โห
<laughs> เชี่ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
อีนั่นอีอะไรเหี้ยอีนั่นมันคือใคร
มาแบบเงียบ
เออ
ๆเออมันคือใครวะอีนั่นอ่ะ
เฮ้ยมีเสียงร้อง
เชี่ยแต่มีจังสัก
เหี้ยเมียเหี้ยเมียเก่ามาเนสไปเหี้ยมันกลัวเราไปเย็ดตูดมาเตเนสอะ
เอออะไรใช่นะ <laughs> เอ้ยปะเราไปได้แล้วว่ะ
เออ
เอ๊ะมีรอยเท้ากับรอยเลือดคือจะสื่อให้แบบ โดนลากเลยอ้าวทำไมกูเปิดไม่ได้ อ้าว
อ่ะมาวะ
ไฟดับข้างหลังอ้าว
รอ จั๊มสแกร์อยู่เฮีย
โอ้โหเฮีย
เร็ว เร็วหน่อยก็ดีไอ้เฮีย
แล้วกูเปิดไม่ได้ตังกูเปิดไม่ได้ไม่ให้เปิด
เออไม่ไอ้เฮียมาเดี๋ยวไฟเนี่ยไฟไฟมึงเร็วหน่อยก็ดีไอ้เฮียมันสกายอะ
เออเฮียทำไมมันช้าจังวะ โอ้ตังเราจะโดนแล้วหนึ่งสองสาม
เออโคตรช้าเลย เตรียมปั๊บเรียบร้อย
โอ้กูรีบเปิดเลยเอากูเปิดไม่ได้เอ้า
เปิดได้ยังยังอีก
ไม่เปิดตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไฟฉายไฟมึง
ไม่ได้เปิดตรงนี้เหรอ อุ้ย
ผมเห็นคุณ
I see you
อ๋อมาถึงมันนะเฮียคุณนึกว่าเราคุณยังไม่เห็นใครเลย
กูห้องน้ำหญิงกันเลยเอ้า อุ้ยไอ้ทัง
เฮ้ยนั่นไงกลางห้องเลย
อยู่ไหนเอ่ยกูชอบโดนจั๊มสแกร์มาดิ
สาวสาวติวสาว สาว
เฮ้ยไม่เป็นไร
เออ สาวติวสาว
อู้ เอ้านิ่งแล้ว <laughs> อะไรวะตังอุ้ย
เอาเนี่ย เหยียบหัวได้ด้วยแล้วไม่ก็ไป
ทำไมทำไมสาวแล้วเสียงมันผู้ชายอย่างวะ
ไปเตียง เออ นี่แต่หน้าตามันสาวนะ ถ้ามันไม่ใช่สาวมันก็ต้องเป็นเฮียนะอาจารย์แดงเฮีย
มันอาจจะสาว <laughs> เออ <laughs> ทาตาขนาดนั้นเลยจานแดง
ขาวเลย เออ
<laughs> วิโอ้โห โอ้ หืม
นี่มัน
บาด
อะไรอ๋อโรงเรียน
อุ้ย โว้โห
มือเออ
โอเคอะไรวะ
ไอ้เหี้ยคือคือถ้าเปลี่ยนเมื่อกี้เป็นเกม อาร์ พี จี หรืออะไรก็แม่งลานลานประลองกับบอสแล้ว
เออ เออเฮ้ยมีรอยเลือดว่ะ อ๋อไม่ตามเลือดโอเคไอ้เชี่ย
เออ
หนำบาสอ่ะ
ดีแล้วคุณไม่ต้องเดินสุ่ม
โอ้ อุ้ย ตังใครวะโอ้ยเอาเอา
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยปลาหัวเฮ้ยนู่นน่ะมันนั่งท่าหมาอยู่
ผมไปโรงเรียน <laughs>
ใช่ป่ะนะ
เออมันคือมันคือ ตุ๊กตา เอ้ากู
เออ
ทำไมกูถึงไปหามันไม่ได้
เอาเฮียมาให้กูเข้าไปเหยียบหัวด้วย
ฉันเปิดหู
ไม่ให้เดินไปอย่างนี้กูรู้สึกว่าเหมือนต้องวิ่งหนีแทนยังไงก็ไม่รู้
เออเฮียแล้วเราเข้าไปหามัน
เออเข้าไปหามันอะไรเงี้ยกูอยู่ไกลๆมาหน่อยแล้วกันไอ้เฮีย
บอกฉันถูกลักพาตัวอะไรอ่ะเอ้าก็ที่เดิมนี่หว่าตัง
เออที่เดิมมันแค่ แสดงว่าเราต้องฟังมันคุยนะ
พูดแล้วโคตรเล็กอะมันทำให้ ใครอ่านวะ
เออ
เฮีย
ใช่ไอ้เหี้ยแล้วกูฟังมาพวกกูฟังไม่รู้เรื่องด้วยไม่พูดเบามาก
ผมชื่อมี
อะไรวะไม่รู้ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ว่า จะบอกนะจบแล้ว อ๋อยังอุ้ยตัง
จุดเริ่มต้นนะเอานี่ไอ้เหี้ยลอยได้ด้วยรอบนี้
มาดีแกจันตะแกมาเอ้า เอ้า อะไรมึงวะ
หน้ามึงขาโป้เลยให้กูทำอะไรฟังมันอยู่
คืออ๋อฉันอยู่ที่ไหน ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เออ อยู่ไหน
สคริปต์มันเริ่มทำงานช้ามาก
เออ
แล้วคือยังไง คุณอยู่ตรงตรงที่มันเกิดขึ้นแล้วฉันฆ่าทุกคนมันคือใครวะ
เออมึงเป็นใครอ่ะ
ผมคิดว่ามัน อะไรวะ ถึงเวลาแล้วที่จะมาถึงจุดสิ้นสุด เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
งั้นหาทางออก
ไม่ทางยาวขนาดนี้ไม่ต้องให้กูวิ่งแน่ๆเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องให้ไม่วิ่งแน่ๆเลย
ค้นหาหกโน้ตเพื่อออกจากโรงเพื่อโรงพยาบาลวะไอ้เหี้ยแล้วอยู่ไหนวะ
อ๋อไม่เว้ย ค้นหาโน้ต เออ ห้องไหนเข้าได้มั้งไอ้นี่ไง
นะ
คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงโน้ตละหนึ่งงาน
โอ้นี่ไงโน้ต
เออมันเป็นซองแฟ้มเลย
ถูกเปิดให้ด้วยวะ
เออได้เวลาแยกย้ายกันหาแบบหนังกูไปดู
โน้ตอยู่ไหนวะ
ก็กูว่าห้องนี้ไม่น่าเข้ายังไง
ไอ้สกูไปดูเวอร์ชันเวลมากคนตัวดำอ่ะ
ใช่แล้วไอ้เหี้ยได้เวลาแยกย้ายกันออกตามหาเบาะแส
เอ้ยกูเจอโน้ตแล้ววะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงโดนนะ
โดนดิเหี้ยเมื่อกี้กูไปอยู่ไอ้นั่นนะ
โดนหมดเลยเออ เออไอ้เหี้ยมันโดน
เมื่อกี้มันเป็นเมื่อกี้ เมื่อกี้กูเจอไอ้นั่นน่ะเจอไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ยทัง กูกูเจอกูเจอ
ไอ้เหี้ยฮาวน่าอยู่อ่ะ
เออกูก็เจอว่ะ ทำไงอ่ะเล่นไงอ่ะ
เออนั่นเมื่อกูเหยียบมันปุ๊บแล้วมันก็จั๊มสแกร์ใส่กูอ่ะ
เอ้ากูเหยียบไม่เห็นเป็นไรเลยเอ้าเอาหายไปเลยเอ้า
แสดงว่าแม่งอันนั้นไม่โดน
โอเคกูเก็บ โน้ตได้แล้วสิว
เย้ ย เสียดายไว้เหี้ยกะว่าจะ ฮาวน่าอยู่นี่
เอาไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เอ้ยโอ้ยฉันนึกว่าตัวบั๊ก โอ้ แสดงว่าต้องหาโน้ต หาได้สี่แล้วเหลืออีกสอง
เออ คือสองมัน
เอ่อเอ้าโอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงอย่านั่งดิ
เออพอไปนั่งทับอะไรแม่งนั่งเลยเฮีย
เออแม่งเดินชนปุ๊บแม่งนั่งเลยไอ้ห่า
ทุกดูดอะ
โอ้ลีฟักกิ้ง ไอ้สัสห้องเหี้ยเนี่ยมึงดูตู้มันดิ
เจอว่าดัง โอ้โห โอ้แล้วเสียงดูเสียงโอ้กูตกใจกูนึกว่าจะต้องฟังเสียงตลอดไอ้เหี้ย
เออ
เสียงมันโคตรดังเลย
บ้านนี่ใช่ เหี้ยเอ้ย
ไหนวะ
กูจะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย
โอ้ย มันคือเกมที่เก็บศพเหรอ
เออไอ้เหี้ยกูแม่งโรงเรียนไม่น่าใช่ละไอ้สัส
โอ้ยนี่ไงกูเจอละ อ๋อล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มันนั่นน่ะเจอแล้วเหรอโอ้
โอเคสวย ศูนย์จุดห้าแม่งอยู่ห้องตรงข้ามไปเรียบร้อยเหี้ยได้เวลากลับบ้านไอ้สัส
ออกเลย
มาคืนนี้เหี้ยเดี๋ยวเจอกัน
ออกเลย ทำไมมันสีแดงวะคือออกได้ไหมนะ
เออว่ะไอ้สีแดงหมายถึง exit ด้วย
อ๋อนี่ไงโบตันประธานาธิบดี คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้เราออกมาได้ทั้ง คือ
แค่ มันก็ปวด
โอ้ โห ไอ้แสงสีขาวคืออะไรน่ะ
ไกลมากเฮียมึงเดินไปไหนเนี่ย
โอ้ เออ มืดแบบมืดอ่ะ โอ้ยเอ้ยทางใครวะ
ไปทำเพื่อนกูน้ำต้องเพื่อนเราดิถ้าตามบท
เดวิด นี่ไงเออ งานมันคืนก่อนที่คุณจะหาฉัน ให้ฉันกับเพื่อนของฉัน อ้าว
แม่ง
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยคือมันหนีสินะไอ้เหี้ยมันแค่ต้องการเด็กชาย
<coughs> สนองตัณหา
ไอ้เด็กผู้ชายใช่ไหมสรุปเออสรุปคือแม่งแค่หนี้
เฮียเอ ย
ออกพาปล่อยเพื่อนกูกลับบ้านที่เหี้ยน้ำหมดต่อ
เออ
นี่มันมีอะไรแดงๆด้วยวะ
ไหนวะ
ที่ต้นไม้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะมองหาผีเสื้อ สามตัวเพื่อเปิดใช้งานพิธีกรรมนี่ป่ะไอสิ่งแดงคือผีเสื้อป่ะ
เออสีแดงที่ไม่เป็นกลุ่มไม้
ผีเสื้ออยู่ไหนผีเสื้ออยู่ไหนผีเสื้ออยู่ไหนเอ้ยนี่ป่ะเนี่ยเอากูเห็นแล้วสีเหลืองเว้ย โอเค
อ้อสีเหลืองเฮียทำไมมันต้องเจอเป็นกลุ่มมันไม่ใช่วะ โอ้ยเฮียลงน้ำ
หืม ทางมึงแม่งแบบต้องมีจั๊มสแกร์สักสักที่อ่ะเฮ้ยนี่คืออะไร
เออ
คือเฮียอะไรวะกดตัวกดตัว อี คืออะไรวะ
น่าจะเอาผีเสื้อไปปะ
ไอ้บูมาใส่ก็ไม่ไม่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่รู้ว่าต้องคบก่อนหรือเปล่า
หรือนี่ไม่ใช่ผีเสื้อ เนี่ย กดไม่ได้เลย
เป็นยังไง เจออะไรเนี่ย
เจอผีเสื้อ
สีม่วงอะไรอ่ะ มาลีโมห้าสาม what the
เออกูกูก็เอ้าเอ้า
fuck
ไอ้เหี้ยกูเออนี่กูเจอผีเสื้อสีเหลืองไอ้สีแดง เออเนี่ยเจอแล้ว
เอออ่ะอาจจะต้องคบก่อนก็ค่อยมาวาง เออนี่ไง
โอ้
เฮียไซไฟที่เฮีย
อันนี้อันนี้ต้องสีแดง ไอ้นี่เจอแล้วตัง อ๋อมีแดงแล้วก็
ใส่ไปเลย
เหลือง โอ้เอาแล้วเนี่ย
เสียงมึงใส่ไฟเหี้ยเลย
อุ้ย ไงต่อกูต้องเข้าไปในนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยว ประตูจะเปิด
Open the door
อุ้ยเฮ้ย เสียงเหี้ยเหรอ โอ้ยเฮ้ย
มันคือเสียงตัวอะไรร้องใช่ไหม
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไม่ใช่เสียงประตูนะ
โอ้โหแล้วเสียงประตู แล้วเสียงประตูมันเป็นอย่างนี้กูกูกูจะถอนออกเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันโอ้ยหวนยังวะ
มันคือเสียงอะไรอ่ะ
ไอ้มัน
อุ้ยตังกูรู้ละ
เป็นไง
อีเหี้ยแกเอ้ากูเข้าไม่ได้อีกละ
เออ
อะไรมึงเข้าได้วะอ๋อกูเข้ามาได้ละ
เออเนี่ย
จัมสแกนโอ
เฮ้ย
้ ไอ้เชี่ย
นี่
เหี้ยของตก
ผมบอกแล้ว เออ
เหี้ยตกใจจนของตกเลยกู
ใหญ่ ขึ้นขึ้นได้
ได้ปะ โอ้
เรายังได้ เชี่ยเนี่ย เขื่อนอะไรสัตว์
เขื่อนนครนายกที่เราไปเล่นเลย
เออนี่กูอยู่ในเขื่อนมันนี่คือกูอยู่ในตัวเขื่อนใช่ไหมเฮีย
โอ้ยเชี่ยทำไมเขื่อนมันมันใช่เหรอเฮ้ย นั่นมัน เดวิด
เฮ้ยอาชีพเป็นเฉย
จบแล้วเออบทที่หนึ่งเสร็จแล้วว่ะ
พาเดวิดกลับบ้านเหรอ
เออน่าจะบทที่หนึ่งจบแล้วมั้ง
สวยเฮีย
เอ้า เดวิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดวิดกูรั่วแล้ว
เราต้องไปโรงพยาบาลเอ้าแล้วเขาตายเอ้า เดวิดตาย
เอ้า
ที่ยมันบอกไปโรงพยาบาลแล้วเดวิดตาย บอกว่าฉันรู้สึกผิดอย่างมาก
เฮียสรุปตายเพราะผีหรือตายเพราะไปโรงพยาบาล
<laughs> หมอมั่ว ฉันคิดว่าเราอ๋อนี่ไงโอ้เอ็นเคดีเดอร์หรืออะไร
คาเฟ่
แล้วไม่มีเสียงเนี่ยมันบอกเนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวหรือหรือจะจบเป็นเทพนิยายได้อย่างไรเฮ้ย มีปะเนี่ย เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วเฮีย
ตั้งทำไมมันอ๋อ
ผีหนีมันตามกลับบ้าน
มันคิดว่า <laughs> เยี่ยวจะบอกจะมาโผล่ตรงเนี้ย หัวใจเลยไฟดับแล้วก็พึ่ง ก็ชับนี่ไงโอ้สิ้นสุดบทหนึ่งว่ะ
โวเวอร์
คืออะไรโวเวอร์คืออะไรวะ
เอออะไรคือโวเวอร์